นะครับ สอนนักเรียนถอยเข้าบ้านนะครับ ถอยโค้งเข้ามานี่ครับ เข้าบ้านนี้ แบบไม่ต้องตีวงเลี้ยวนะครับ เดินหน้าเข้ามาปุ๊บแล้วถอยเข้านะครับ มีอุปสรรคคือที่ ประตูบ้านนะครับฝั่งซ้ายก็จะมีพวกของวางอยู่ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับ เราเวลาจอดต้องไปจอดชิดฝั่งนู้นนะ ถอยมาครับ ถอยมาแล้วหมุนได้เลยครับ ปึ๊บ พ้น ถอยมาครับ อาจจะต้องเดินหน้าใหม่นะ เพราะว่าด้านซ้ายนี่มีอุปสรรคคือมอเตอร์ไซค์ ถอยไปอีกหน่อยนึง พอ หมุนขวาให้หมด นะครับต้องตอนหมุนต้องอยู่กับที่นะ เพราะว่าพื้นที่มันแคบมา ได้อีก อีกเยอะ อีก ได้อีก อีก พอ คือล้อตรง ใส่เกียร์ถอยหลังแล้วหมุนซ้ายให้หมด ตอนหมุนรถอยู่กับที่ครับ ถอยมาฝั่งซ้ายพ้นไหม ฝั่งขวาพ้นไหม เช็ค พ้นไหมฝั่งขวาพ้นไหมมอเตอร์ไซค์พ้นไหม ค้างไว้ค้างไว้ พอรถเฉียงแล้วค่อยคืนล้อตรงนะ ถอยมาก่อน ถอยมาอีก ให้รถเฉียง เฉียงก่อนเฉียงก่อนถอยมาอีกเฉียงหรือยังเฉียงแล้วคือล้อตรง แล้วถอยตรงๆ ถอยตรงๆเข้าไปเลย ถอยเข้าไปจนถึงเข้าไปในบ้านแล้วทยอยหมุนซ้าย ถอยตรงๆไปก่อน ถอยตรงๆเข้าไป ทยอยหมุนซ้าย ซ้ายลูก เอ้ยทยอยหมุนขวาขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วถอยมาครับ ถอยมา ถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาเรื่อยๆ ถอยเรื่อยๆถอยเรื่อยๆจนขนานขนานหรือยัง ขนานหรือยัง